ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนนะครับชาวเกษตรกรนะครับที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีคูโบต้านะครับจะเป็น L1 นะครับ205นะครับ 4 wheel นะครับพวงมาลัยธรรมดานะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นระบบไฮดรอลิกธรรมดานะครับตัวนี้นะฮะ ไฮดรอลิกธรรมดานะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับยางหน้าดีนะครับยางหลังดี นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ นะครับ ไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ปรับ PTO ใช้งานได้ปกติดีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ยางดีหมด4เส้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองวิ่งให้ดูนะครับไปเลย ครับคันนี้ก็นะครับจะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับตัวนี้สำหรับท่านใดที่หาไปใช้ทำรุ่นข้าวโพดนะครับ ฉีดยานะครับตัดหญ้าในสวนนะฮะ อเนกประสงค์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับตัวนี้เราเปิดราคาไว้ที่ 160,000 บาทนะครับ 160,000 บาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาทดลองขับดูได้ครับ หรือว่ามาเลือกชมดูได้ครับร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร 086-102-6521 นะครับ เบอร์ไลน์ 093-0855104 นะครับร้านเราก็อยู่ ถนนติดถนนใหญ่นะครับถนนพหลโยธินนะครับเส้นตากฟ้าตาคีนะครับห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ700 เมตรนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ลองมาเลือกชมดูได้นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ